อ่ะสวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวผมมารีวิวให้เข้าใจง่ายๆอีกหนึ่งโปรโมชั่นนะครับที่เราคุ้นหูคุ้นตากันอยู่แล้วนะครับชุดนี้นะครับกำลังจะจัดส่งมี2แบบนะวันนี้เรานำมาให้ดู2แบบนะครับเป็นชุดโปรโมชั่น 1.9 นะชุดอินเตอร์จะเป็นราคา 14,900 นะครับแล้วก็ 16,500 นะครับสองตัวนี้ต่างกันยังไงมาดูครับ นะครับในกล่องเรามีอุปกรณ์ให้นะครับตัวนี้จะเป็น 14,900 นะครับจะเป็นงานปั้นนะครับงานตัดเชื่อมประมาณนี้นะครับในชุดก็จะมีคอยดีนะครับคอยางเข็มขัดนะครับอุปกรณ์ นะครับน็อตเลสยึดคอยดีเรามีให้ครบนะ ขาจับไม้วัดน้ำมันเครื่องนะครับในชุดจะมีการติดตั้งเรามีให้นะครับแผ่นอุด EGR นะครับแบบรื้อเขา นะครับแล้วก็กรองนะครับกรองอากาศนะครับก็ อินเตอร์นะครับก็ชุดกรองเปลือยนะครับแล้วก็ อันนี้จะเป็นรุ่น 2020 เราจะมีคานนะครับคานจับอินเตอร์ให้นะครับเพื่อการง่ายต่อการติดตั้งและด้านซ้ายครับเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างมีให้เหมือนกันหมดนะครับต่างกันที่ เนื้องานท่อนะครับตัวนี้จะเป็นดัดตายทั้งระบบนะท่อ3ชิ้นนะครับอินเตอร์ประมาณนี้อุปกรณ์ให้เสร็จเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็นี่ คอยดีนะครับทราบครบชุดนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปแบบที่ติดตั้งเสร็จไว้ให้แล้วนะครับจะได้ดูด้วยว่าติดตั้งเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับชุดนี้นะครับราคานี้ผมพร้อมติดตั้งให้นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดอยากได้ของไปติดตั้งเองครับ จัดให้ครับมีราคาลดอีกนะครับลดจากราคาปกติอีก 1,000 บาทนะครับผมจัดให้ในราคานี้นะครับลดจากราคาปกติอีก 1,000 บาทสำหรับลูกค้าที่ติดตั้งเองนะครับแล้วก็จัดส่งฟรีอีกด้วยนะครับโปรโมชั่นนี้นะครับโปรโมชั่นดีๆอย่างนี้อีกไม่นานนะครับคงต้องขึ้นราคาแล้วเพราะว่าวัสดุทุกอย่างเพื่อนๆดูครับ นะ ของอย่างดีหมดนะครับหน้าแปลน CNC แบบนี้นะครับไป เข้าใจง่ายนะครับกดสั่งกันได้เลยครับของครบๆนี้ไปถึงหน้าบ้านท่านแน่นอนนะครับ